เมื่อเหล่าฮีโร่มารวมตัวกัน จะขี่สัตว์ ไปท่องเที่ยว พิชิตเหล่ามารร้าย ไปก่อนเลยสไปเดอร์แมน ไปเลย ตามเลย เดี๋ยวก่อน ไปเลย เดี๋ยวเจ้าสิงโตช้างขี่เดอะฮักไปเลยแล้วเดอะฮักขี่ช้าง โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห เป็นไงฝูงซูเปอร์ฮีโร่ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห สิงโต โอ้โห สไปเดอร์แมนตามจี้ตูดสิงโตแล้ว โอ้ไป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 เร็ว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 เจ้าสิงโตไปเร็ว เร็วโห เดอะฮักช้าเพราะตัวใหญ่ โอ้โห ช้าเพราะตัวใหญ่ เดอะฮักมาแล้ว ขี่ช้างมาเลย โอ้โห มาแล้วมาแล้วโหตามก้นกันมาเลย โอ้โห เป็นไงเด็ก มีแต่ ซูเปอร์ฮีโร่ อ้าวรถติดไปไปเจ้าวัวไปไปไป เร็ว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 เจ้าสิงโตเร็ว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 สไปเดอร์แมนมาแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ